สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำมันแบบเน้นๆเหยียบไม้เคราะห์แบบจัดเต็มครับหนึ่งคู่ครับวันนี้มองไปที่ลาลิกาสเปนนะครับค่ำคืนวันศุกร์ตีสามตรงครับเซบีย่าอันดับสามครับเล่นที่รามอนซันเชสปิสกวนครับพบกับจ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนานะครับเซบีย่า restart กลับมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนบาร์ซ่าของกิเก้เซเตียนนี่ฟอร์มโหดครับ restart กลับมาชนะสองเกมติดยิงได้หกประตูและไม่เสียประตูเลยนะครับห้านัดล่าสุดที่พบกันคู่นี้ครับบาร์ซ่าชนะสี่เซบีย่าชนะหนึ่งเรียกว่าเจ้าบุญทุ่มนี่เหนือกว่าชัดเจนครับดูเจ้าถิ่นครับเซบีย่าใช้เดโก้คาร์ลอสครับเอเวบาเนกาและลุคเดอจองที่เกมที่แล้วทำประตูได้ด้วยนะครับส่วนบาร์เซโลนาครับกระดาปีเก้คุมเกมรับตรงกลางครับเซกิบุสเกตและตัวรุกครับอันซูฟาติดาวรุ่งสุดฮอตเล่นร่วมกับกัปตันทีมอย่างเลโอเนลเมสซี่นะครับคู่ที่บาร์ซ่าบุกไปบังคับชนะครับสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่พังกันทั้งแถบซึ่งดูแล้วจะได้มองว่าตัวรุกของบาร์ซ่ามีเมสซี่เนี่ยอะไรมันก็ดูดีหนึ่งประตูแบบนี้เบียดเบียดสามแต้มออกมาน่าจะมีโอกาสสูงกว่าเจ้าถิ่นเซบีย่านะครับเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนครับ บาร์เซโลนาครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆลาลิกาสเปนนะครับบาร์เซโลนาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นหน้าจอแอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ